สวัสดีครับกับ 3 นาทีผีหงส์ รับฟังข่าวแมนยู liverpool ครบจบที่นี่ภายใน 3 นาทีไปรับชมกันเลย 14 เมษายน 2566 Sky Sports สื่อชั้นนำของอังกฤษ รายงานถึงเบื้องหลังของ liverpool ทีมขวัญใจมหาชนศึกพรีเมียร์ชิพอังกฤษ โดยระบุว่าผู้บริหารสโมสรนั้นไม่สนใจคำเตือนจากทีมงานวางแผนเรื่องการซื้อขายนักเตะ จนเป็นเหตุให้หงส์แดง ต้องประสบปัญหาฟอร์มตกอย่างหนักและหมดลุ้นแชมป์ทุกรายการในฤดูกาลนี้ โดยขณะนี้ liverpool อยู่อันดับ 8 ตามหลังอันดับ 4 โควต้าสุดท้ายที่จะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าถึง 12 คะแนน ในขณะที่เหลือเพียง 9 นัด และยังหมดลุ้นแชมป์บอลถ้วยทุกรายการทั้ง UCL FA Cup และลีกคัพ แหล่งข่าวยังเปิดเผยว่า ทีมงานมีการวางแผนเรื่องการซื้อขายของนักเตะ liverpool ได้ออกมาเตือนสโมสรตั้งแต่ปี 2021 หรือ 2 ปีที่แล้ว ให้เตรียมตัวสร้างทีมชุดใหม่ขึ้นมาแทนชุดเดิม ที่อายุจะเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงการต่อสัญญาระยะยาวกับบรรดานักเตะอาวุโส เช่น เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ เวอร์จิล ฟานไดค์ แอนดรูว์ โรเบอร์สัน ฟาบินโญ จอร์แดน เอนเดอร์สัน และอลิซง เบเกอร์ ซึ่งตอนนี้ก็มี 3 รายที่อายุเกิน 30 ปี และโรเบอร์สันและฟาบินโญก็อายุ 29 ปีแล้ว อย่างไรก็ตามรายงานระบุว่าผู้บริหารของหงส์แดงมีท่าทีเพิกเฉยกับคำเตือน 2 ข้อดังกล่าว ทำให้อายุเฉลี่ยของทีมนั้นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ก่อนเห็นผลอย่างชัดเจนในฤดูกาลนี้ ส่งผลให้ผลงานของทีมนั้นตกต่ำลงอย่างน่าใจหาย จนหมดลุ้นแชมป์ทุกรายการ ทั้งนี้ liverpool เพิ่งมีรายงานว่าตัดสินใจล้มแผนที่จะคว้าตัวจูด เบลลิงแฮม กองกลางดาวรุ่งวัย 19 จากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เนื่องจากไม่พร้อมที่จะสู้ค่าตัวที่น่าจะเกิน 100 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 4,300 ล้านบาท เพื่อคว้านักเตะแค่เพียงคนเดียว แต่ก็ยังต้องเดินหน้าเสริมทัพต่อไป โดยเฉพาะแดนกลางที่มีข่าวกับทั้งเมสัน เมาท์ และคอนอร์ กาลาเกอร์จากเชลซี มัธเทอุส นูเนส จากวูฟแฮมตัน และอเล็กซิส แมคคาลิสเตอร์ จากไบรตัน ก็ต้องมาดูครับว่าซัมเมอร์นี้ liverpool จะคว้าตัวนักเตะใครมาได้บ้าง ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ